มาดิน้อง เฮ้ยเนี่ยคนดูมันโหดจังวะไอเนี่ยผมว่าแม่งมีเงื่อนงำว่ะ ไอเนี่ยไหลซ้าย เฮ้ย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 ไม่ได้ตบน้องพี่น้องไม่ได้มันไม่ได้คุณดู เชียร์พี่โอนะโมกด1เชียร์ไอ้น้องคนเมื่อกี้กด2เลย
ทำไมต้องมาเจอความเป็นจริงด้วย
โหแม่งเชิงกันจัดเลยตอนนี้เชียร์ทันวะ
มหัศจรรย์ มหัศจรรย์ มันเป็นมหัศจรรย์
เอา อะไรมหัศจรรย์คือเขายิงคุณได้แล้วคุณบอกเขามหัศจรรย์เลยเหรอเฮ้ย เขาไม่ใช่มหัศจรรย์หรอก เราอะพรหมจรรย์
ไม่สู้
สู้ไหม
ไม่มีความมั่นใจเลยว่ะ
ก็มันก็ห้ามแพ้ ไม่เท่าไรหรอกวิ ทันมึงยอมแพ้ได้ยังไงวะ อย่ายอมแพ้ดิ
ก็ยังไม่แพ้ไง
อย่ายอมแพ้ เกมยังไม่จบเลย
อะไรวะ
แน่ โอ้
คุณทั้งสองรูปแบบ
ต่อให้ก่อน 4-0 ครับแค่นิดหน่อยเอง แดง เชี่ยมดูมันเล่นเร็วอย่างวะ พักเลยอย่างเงี้ย พักเลยอย่างเงี้ยทัน พักเลย พัก คนดูครับก่อนหน้านี้คนดูก็น่าจะเห็นนะครับว่าลูกแคนบูชาร์กมาตบธันวา 5-0 นะครับแล้วยังไม่พอจะมาตบโอนาโมอีกนะครับเหมือนเขามาท้าโอนาโมเดี๋ยวผมก็จะสั่งสอนเขาหน่อยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันในคลิปเลยนะครับไปกันเลย ไอพีทน้องคนเนี้ย เขาตบน้องผมไปเมื่อวาน 5-0 ทำน้องผมเสียหน้าแล้ววันนี้เขาบอกว่าจะมาตบพี่ชายโอนาโมคือมันเล่นไม่ดูรุ่นน่ะ ผมขออนุญาตตบน้องคนนี้ก่อนนะครับ โอเคไหมทัน
โอเค
โอเค ไอ้นี่มันเล่นไม่ดูรุ่นแล้วจะมาตบน้องพี่ทั้งน้องได้ยังไงอ่ะฮะเชียร์พี่โอนาโมกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับคอมเมนต์ด้านล่างเลยว่าเชียร์ใครโอนาโมหรือไอ้หนุ่มคนนี้โอ้มาว่ะ ไปเม็ดเดียวพอ ไป ไม่ต้องพูดเยอะหรอกเม็ดเดียวพอเม็ดเดียวพอไม่ต้องพูดเยอะ เม็ดเดียวพอไม่ต้องพูดเยอะหรอกน้อง เม็ดเดียวพอเนาะ น้องยิงหัวเป็นปะเนี่ยน้อง แดง มาดิวะ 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 ก็มาดิวัดเวทวัดเชิงกันไปดีกว่าว่า มาตบน้องพี่ชายพี่ได้ยังไงอ่ะ มันว่างขนาดไหนเหรอชีวิตอ่ะมันว่างขนาดไหนเหรอชีวิตอ่ะฮะ มันว่างขนาดไหนเลยเหรอชีวิตอ่ะ
มาไหม
1-0แล้วทันน้องคือมันทำน้องผมเสียหน้ามากเลยเมื่อวานอ่ะ มาดีกว่าครับ อย่าพูดเยอะ มาดิน้อง
First blood.
เชื่อมันคมอย่างวะน้อง เฮ้ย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 ไม่ได้ตบน้องพี่น้องไม่ได้มันไม่ได้คุณดูเชียร์พี่โอโนโมกด1เชียร์ไอ้น้องคนเมื่อกี้กด2ดิ เชื่อมันจะตบน้องพี่ทั้งน้องเลยเหรอวะ มันคิดผิดงานแล้วมึงมาผิดงานแล้วน้องมึงมาผิดงานแล้ว มันจะมากินกล่อมๆมันไม่ได้หรอก อุ้ยเชื่อมันยิงแดงอย่างเดียวเลยวะไอเนี่ย เฮ้ยเนี่ยเขาดูมันโหดจังวะ ไอเนี่ย ผมว่าแม่งมีเงื่อนงำว่ะ ไอเนี่ย แดง แดง ไหลซ้าย
First blood.
คนดู เชี่ยแม่งโหดจังวะ ไอ้นี่แม่งใครวะ แม่งเกินหน้าเกินตาไปละ แม่งเกินหน้าเกินตาไปละแม่งเกินหน้าเกินตาไปแล้วแม่งเกินหน้าเกินตาไปแล้ว <laughs> มันก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า เฮ้ยมันไม่เท่าไหร่นี่หว่าน้อง พี่นึกว่าเองจะตึงกว่านี้ว่ะ พี่คิดว่าเองจะตึงกว่านี้ ที่ไหนได้เองก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าน้อง แดง
First blood.
เอ้ยมันก็จะไม่เท่าไหร่นี่หว่า จะอ้างอะไรอีกแล้วน้อง จ้างว่าพี่เล่นคอมหรือเปล่าหืม ฮะ หืมทันมาน้อง พี่ขึ้นนำแล้วน้อง 3-2คือมันคมมากเลยอ่ะ พี่จะช่วยมันได้หรือเปล่าน้อง ธันวาคิดว่าไงวะ
ไปแล้ว
โอเคน้องอีกแค่3วินมาเราต้องเอาจริงละ แดง แดง มาดิ ทะลึ่งเหรอ ทะลึ่งเหรอครับ เล่นไม่ดูรุ่นแล้วทะลึ่งเหรอเล่นไม่ดูรุ่นแล้วทะลึ่งเหรอทะลึ่งเหรอ ฮะ ทะลึ่งเหรอ ทะลึ่งเหรอนะครับ ทะลึ่งเหรอครับ มาดิครับน้อง
เฮ้ยอย่าเอาว่ะ
เฮ้ย ตึงจริงหรือเปล่าวะ ฮะ มาดิครับหลาน มาดิครับหลาน อ้าว <laughs> มาเดี๋ยววะน้อง จะหลบซ่อนหลบซ่อนพี่ทำไมอ่ะเพื่ออะไรอ่ะ หืม ฮะ ฮะ เอ็งจะหลบซ่อนเพื่ออะไร ฮะ ไปตัวแตกกันตัวแตกกัน มันอัดตัวแล้วทันมันอัดตัวแล้วมันเริ่มอัดตัวแล้วทัน มันเริ่มอัดตัวแล้ว
กลัวแพ้หรือเปล่ากลัวแพ้
เฮ้ย เฮ้ยเอาใหญ่ได้เหรอวะ เพื่ออะไรเพื่ออะไรก่อนฮะ <laughs> มาดิ น้องเป็นไงล่ะ ขออนุญาตปิดตะกอนเลยนะน้อง ขออนุญาตปิดตะกอนเลยนะน้อง
และ
อย่าหันมัน
First blood.
ทันน้อง พี่แก้ให้น้องแล้วนะเอ็งขอบคุณพี่สิ
ครับไอ้หนวด
<laughs> มาดิ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับแพ้ชนะเป็นเกมกีฬานะครับสนุกสนุกสนานไปสำหรับใครที่จริงจังก็ เลื่อนผ่านนะครับน้องเนาะ